สวัสดีครับชมผู้ท่านครับ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็อยู่กับเกมสุดคลาสสิกภาพแตกกระแหลกขาดแตกกระจุยกระจายนะครับเกม CraftFighter จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตัวละครในเกม Minecraft เกิดฮึดสู้อยากเตะไข่กันโอ้ยโอ้ยกูแม่งฮึดมากไปหน่อยละ <laughs> โอเคครับเราไปเล่นเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับเกม CraftFighter นะฮะ เดี๋ยวนะ ไอสัตว์ลดเสียงได้บอกว่าวะ ครับ ครับใช่ครับลดเสียง กดตัวไหนวะ กับไฟโฟง <laughs> ลดเสียงไง อ้าว มันลดไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับไม่ได้ยินเสียงผมก็ไม่เป็นไรนะฮะโอเคเรามาเล่นแบบ single player ดีกว่าแม่ง multi มันต้อง ใช้ คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกันนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับโอเคเรามาลองเล่นดีกว่าเราจะเป็นตัวอะไรดี ดูฮะตั้งการ์ดแต่ละตัวครับ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้อันนี้ random นี่ดูเฮ้ยทำไมระหว่างขามันตุงๆอย่างไรวะโอ้โหแม่งไม่เล็กนะเนี่ย <laughs> เหี้ยช่างมันเถอะโอเคครับเรามาเป็นสตีฟคู่ใจของเราเหมือนเดิม โอเคเราเป็นสตีฟดีกว่าเปลี่ยนสี คลาสสิกดีกว่านะครับชอบคลาสสิกครับ โอเคครับคู่ต่อสู้ของเรานั้น เลือกมาเลยนะฮะอุ้ยเจอสตีฟเหมือนกันว่ะ เอาระดับ ปัญญาอ่อนก่อนนะครับ H กับ J เหรอในการชกต่อยโอเคนี่คือเลือก map ครับ เราเลือก map กันดีกว่า อะไรดีวะ นี่แล้วกันชอบอะไรที่มันหนาวเย็นขาวสะอาด สตีฟเตะกับสตีฟ
Round one, ready, fight!
โอ้โหแม่งเราวัน อุ้ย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 เจ็บว่ะเจ็บว่ะอุ้ย นี่ต่อยตัวไอต่อยตัว H โอเคโอเคโอเคตัว J อ้าว ตายเลยเหรอโอ้แม่งน้ำลายฟูฟัน ตายเลย
Round two, ready, fight!
เดี๋ยวเขาลองห้าก่อน เอ้ยปล่อยไงวะปล่อยเป็นไอ้เหี้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยนี่เย็บอย่างเดียวเย็บเดียวเย็บเดียวโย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 โอ้โห เฮ้ยตายเถอะมึงตายเถอะมึงตายนะไปตายสวรักอัปเปอร์คัตอัปเปอร์โอ้ เกือบตาย
Player one wins.
You win อ้าว แค่นี้โอเคเรามาลองอะไรวะ นี่ เมื่อ NPC ลุกสู้ จะเกิดอะไรขึ้นแม่งเปลี่ยนสีด้วยเนี่ยเหมือนชุดอะไรวะยูโดอ่ะ สู้อะไรดีวะ สุ่มมาเลยแล้วกัน ซอมบี้เออใช่แหมเป็นคู่ที่เหมาะสม hard เลยแล้วกันมา สถานที่หน่อย นี่สู้กลางทะเลทรายเหมือนในหนังอ่ะเหมือนในหนังอ่ะ Village We're zombie
Round one, ready, fight!
เอามึงเอาเก็บงั้นแล้วมึงจะต่อยเขาไงวะอ๋อมันต่อยอย่างงี้โอ้แม่งโอ้เดี๋ยวภาษาซับจังอ๋อโอ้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 ภาษาซับจังโอ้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 เออไม่เห็นใจอ๋อโอ้ fuck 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 อ้าวแม่งแพ้ว่ะกากตัวนี้
Round two, ready, fight!
วิ่งมาเปิดเลยครับโอ้ย โดนเปิดแล้วครับโอ้โหเราต้องซอยทีกว่าเราซอยทีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกหลบยกหลบเลยยกหลบเลยโดนโดนไอ้โดนโดนโดนโอ้หลบได้โอ้ยโอ้โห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 มาปล่อยมาปล่อยมาปล่อยพลังมาว่าแล้วอ๋อเยอะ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 เราเริ่มที่จะแพ้แล้วครับ มันต้องฟันดาบมาแน่นอนหนีหลบได้รู้ทันเนอะรู้ทันเนอะข้ารู้ทันเจ้าหมดแล้ว แต่ข้ามองหมัดเจ้าไม่ทันแค่นั้นแหละไอ้ยา
You lose.
NPC แพ้ซอมบี้มันยังค่ำอะครับ ไม่ยอมครับ เอาอีก นี่เรานี่ พลิกซอมบี้ยืดไข่สไลด์หนอนไอตัวไอสีนี้ดูอ่ะเออสู้กับตัวอะไรดีวะพลิกซอมบี้ต้องสู้กับหมูธรรมดาครับ นี่หมูขึ้นล้าด้วยนะ มีเดียมพอแม่งสู้ hard ไม่ไหวตรงไหนดีวะนี่ ต้องให้ควายเป็นกรรมการครับ โอ้โห
Round one, ready, fight!
นี่ แม่งดูตุงระหว่างขามันโอ้ยผมไม่เล็กนะครับนี่นะนี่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 สั่งสอนเด็กสักหน่อยให้มันรู้จักกันสักบ้าง เยอะเอาเฮ้ยเออทำไมเริ่มเสียเปรียบวะเออเดี๋ยวผมกูจะลองใส่ท่าหน่อยดีวะอย่าเพิ่งแพ้นะเว้ยอย่าเพิ่งแพ้นะเว้ยอย่าเพิ่ง กูบอกอย่าเพิ่งแพ้ไง เอาแม่งได้เนื้อแดกเลย
Round two, ready, fight!
ปล่อยพลังไงวะไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งโชลิวเคสมาเลยไอ้สัตว์ เห็นหมูปล่อยพลังคือเต่าเมื่อกี้ โอ้โหไม่ทิ่มตาโอ้เนื้อมันแข็งมากครับดาบกูไม่คมเลยฟันไม่เข้า กลายเป็นเนื้อทอดซะ
Player one wins.
You win หากใครอยากจะเล่นนะฮะก็มีลิงก์ Download ทาง description ของเราได้เลยนะฮะมีตัวละครให้เราเรียกมากมายหลาย14นะครับ เอ้ยนะครับ โอเคครับคราฟไฟคอลีนนะครับ เป็นอะไรดีวะ อ่ะสุ่มเลยกันอะไรตัวอะไรเอ้าตัวเดิมไม่เอาครับไม่เอา ตัวอะไรดี ไม่เอาสุ่ม เอ้ยไม่เอาเรื่องมากสุ่ม ไม่เอาเรื่องมากสุ่ม ไม่เอา เออกวนหมูบ้างดีกว่า เนี่ยต้องสีสดใสครับหมูสู้กับตัวอะไร นี่ลันสู้สตีฟนี่สตีฟมันมาล่าหมูครับเราเป็นหมูเลยทำไงครับมาเรามาลองกัน สู้ที่ไหนดีวะ เจอหมูอย่างกูในนรกแล้วกัน เราเป็นหมูในนรกครับ สตีฟ มีแก๊สด้วย
Round one, ready, fight!
พลังคือเตาพี่ชอ เจ๋งว่ะอ๋อโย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 ตบใครตบใครตบใครต่อยใครต่อยหำ โอ้แม่งต่อยระหว่างขาพอดีเลยต่อยใครต่อยใครต่อยใคร โอ้โหโอ้ ห้ากวนตีนว่ะ
Round two, ready, fight!
เนี่ยอ้าวเฮ้ยมึน อ้าวเฮ้ยทำไมใส่ท่าไม่ได้วะใส่ท่าไงวะ กระโดดนี่กระโดดกระโดด ต่อยต่อยครับต่อยครับต่อยครับ ตายอูกลับซะกลับกลับกลับแล้วกูไปกราบมันทำไมวะเนี่ย
Player one win.
<laughs> โอเคครับสำหรับเกมนี้นะฮะใครสนใจอยากจะเล่นก็มีลิงก์ Download ทาง description ได้เลยนะฮะก็สำหรับผมนายเนม GNgamer วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับขอไป cast เกมอื่นมั่งดีกว่านะฮะ อยากใครสนใจ Download เกมนี้ก็สามารถไป Download ได้นะครับทาง description ของเราเลยนะฮะแล้วก็ กดไลค์คลิปของเราเยอะๆด้วยนะฮะกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับชอบกดไลค์ชอบมากกดรายการโปรดเจ๋งกดแชร์น่าติดตามกด Subscribe ครับผมสำหรับผมนายเนม GNgamer คน ไม่ลิ้นพันกันไวไปหน่อยสำหรับผมนายเนม GNgamer คนนี้ขอ bye เพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม